ที่ 3 ในรายการศึกแสงสว่างพันปลาเลยครับ ทางด้านมุมแดงครับวีระชาติ ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุครับเจอกับมิสเตอร์เอ็ม Petchyindee Academy ครับ
อืมครับผม
ก็3ไฟต์หลังของมุมแดงครับวีระชาติครับก็มีชนะคะแนนชัยโย Petchyindee Academy ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนชัยโย Petchyindee Academy ครับส่วนไฟต์ล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเพชรอาชัยโย Petchyindee Academy ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า3ไฟต์หลังล่าสุดนี่ไม่ขอชกกับใครนะ
ครับ
ขอชกกับชัยโยอย่างเดียว
โอ้โหผูกขาดเลยครับคนนี้
<laughs> ชนะ2แพ้1นะ
ส่วนมุมน้ำเงินครับมิสเตอร์เอ็มครับชื่อเหมือนฝรั่งครับ3ไฟต์หลังนี่ก็มีแพ้น็อกให้กับเพชรวสรปออ่อนนุชครับในยกที่4นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนหนุ่มตรังน้อยสอสามชัยส่วนไฟต์ล่าสุดครับก็เอาชนะน็อกโอน้อยสิทธิ์อยกที่2นะครับ
ครับผม ก็หนีไม่พ้นนะวีระชาติเจอ Petchyindee Academy อีกแล้วครับ3 ไฟต์นี่ก็เจอ
ครับ
Petchyindee Academy คือชัยโย3ครั้งนี่ไฟต์นี้มาเจอกับ Petchyindee Academy อีกแล้วครับแต่เป็นเพื่อนร่วมค่ายของชัยโยมิสเตอร์เอ็ม
ครับ ก็ชื่อเดิมว่าเลิศนิมิตแหละครับ
ครับ เลิศนิมิตสิทธิ์จากกุ้ง
น่าจะรู้ทางมวยของค่ายมวย Petchyindee Academy เป็นอย่างดีครับสำหรับวีระชาติเนี่ย
อืม
แกเจอแต่ค่ายนี้ตลอดเลยครับ
ครับ
โอ้โหแต่ดูรูปร่างครับมิสเตอร์เอ็มนี่มายาวเลยครับ
อืม กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที แม่ดูมุมนี้แล้วต้องบอกว่ามิสเตอร์เอ็มนี่ช่วงชกนี่ดูจะได้เปรียบ
ค่อนข้างจะเยอะด้วยครับ
อืม
ต้องมาดูครับว่าวีระชาตินี่แกเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็เราเริ่มยกแรกเลยครับดูกัน5ยกไปเต็มๆเลยครับ
ยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่
ครับ
ตามแบบมวยไทยยุคนี้ครับ
<laughs>
ลองน้ำหนักอาวุธกันก่อน ครึ่งหัวเลยครับดูรูปร่างครับ แล้วทางด้านมิสเตอร์เอ็มนี่แกไว้ผมตั้งด้วย เลยดูว่าสูงกว่า
แม่ ขยับเข้าหาแล้วครับแม่เตะตัดลูกนี้ครับล้มทั้งยืนเลยครับทางด้านของ วีระชาติครับ ดูนิ่งกว่าครับทางด้านของวีระชาตินี่
ก็คู่นี้ก็เป็นมวยเด็กๆเล็กๆแต่อนาคตไกลแน่นอน
ครับ พิกัด106ปอนด์นี่อาวุธที่ออกนี่ก็ สบายสบายดูคล่องแคล่วรวดเร็วอยู่แล้วครับ ไม่มีการยั้งอยู่แล้วครับสำหรับ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆอย่างนี้
นี่แหละครับโฉมหน้าชาวต่างชาติต้องบอกว่าเข้ามาชมกันเยอะเหลือเกินครับ
ครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ชาวต่างชาตินี่เข้ามาชมทั้งหมดนะครับ390คน
อืม
เก็บยอดได้ 1.2 ล้าน อะพี่
ครับผมแม่
โอ้โห
ออสเคโอไปสัมผัสมาเองครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับเสียติ่งเนี่ยนี่นั่งยิ้มเลยครับ
<laughs>
เห็นชาวต่างชาตินี่ล้นเลยนะพี่ต้องเสริมเก้าอี้อะครับ
อืมครับ
ก็อาจจะเก็บกดเหมือนที่พี่แป๊ะบอกนะครับ
<laughs>
เพราะว่าวันจันทร์ก็ไม่มี
ใช่
วันพุธก็คือวันนี้ก็ไม่มี
อืม
ก็เลยต้องเข้าไปชมวันอังคารแหละครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูวันศุกร์อีกวันหนึ่งครับ
แล้ววันศุกร์นี่ คนจะเยอะกว่าทุกวันด้วย
ครับ
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อาจจะหยุด
อืม
และศุกร์ที่ถึงนี้ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ของทนายต่อยด้วยครับ
โอ้โห
กับศึก Eminent Air
สามนักชกในค่ายนี่พร้อม
ครับ
ลุยเต็มพิกัดนะ
ก็คู่เอกนี่วันฉลองศิษย์ซ้อนน้องครับเจอกับพลกิจชอชื่นกมลอีกครั้งหนึ่ง
อืมอ่า
นะแล้วก็มวยในสายของทนายต่อยเนี่ยขึ้นชกกันอย่างพร้อมเพรียงเลย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานฟ้าซากามิ
ก็มีครับ
ครับผม
หนึ่งเทพก็มา
ลุงอุบลก็มี
โอ้โห หลากหลายมากแล้วก็การกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้าน คนไอ้หนุ่มสิงตึง
โอ้โอ้โห
ดีเซลเล็กอุดรเมือง
หายไปนานหายไปนานคนนี้
ก็ถือว่าเป็นรายการที่น่าดูครับในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ที่ลุมพินี
ครับ สถานการณ์หมดยกแรกครับคู่นี้ก็ ยังไม่มีการขยับ แต่อย่างไรนะครับก็ยังนิ่งกันอยู่ครับ
ก็ยังจดจ้องกันอยู่คู่นี้ยังไม่ได้ออกกันเท่าไหร่ครับ เข้าไปทีละนิดครับทางด้านวีระชาติ
เริ่มขยับเข้าหาแล้วนะวีระชาติ
ก็น่าจะรู้ตัวเลยครับว่าอยู่วงนอกนี่แกเสียเปรียบนะ
ช่วงชกโดนระยะ วางแข้งเลยนะอย่างนี้ ต้องประชิดครับต้องประชิดครับวีระชาติ
มิสเตอร์เอ็มก็ยักหน้าครับ บอกเข้ามา วีระชาติก็ยังนี่ครับมีเจาะยางเข้าไป เตะบริเวณโคนขาซ้ายของทางด้านมิสเตอร์เอ็ม เอาละครับแกล็อกนี่ล็อกเหมือนโพแก้วเลยครับ
แต่ดูครับก็พยายามที่จะ สลัดออกมาให้หลุดครับสำหรับมิสเตอร์เอ็ม
อาจจะไม่ชอบวงในนะพี่โอ้โหดิ้นน่าดูเลยครับ
ครับ
เดินเข้าหาโอ้โหเตะหลุดไปโดนแข้งเลยครับ
ครับ แม่ก็คู่นี้ก็ถือว่าเข่าวงในเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นะ หมดยกที่2ครับ ก็ต้องบอกครับสถานการณ์ตอนนี้ โอ้โห ขยับมาได้เปรียบนิดๆแล้วครับทางด้านวีระชาติ 5-4 ครับ
มวยตัวเล็กดูดีกว่านิดหน่อยแล้วครับ
อืม
แฟนมวยก็อาจจะมองว่ามิสเตอร์เอ็มนี่แกนหนีมากไป
ครับ ต้องเดินแล้วครับมิสเตอร์เอ็มตกเป็นรองนิดๆ
พยายามจะต่อยหมัดแต่ก็ยังไม่ถึงครับ นี่ครับแข้งซ้ายคืนขวาแล้วครับ พยายามจะเข้าวงในครับมิสเตอร์เอ็มล็อก
เอาละครับเริ่มล็อกได้แล้ว แต่จังหวะการตียังหาไม่ได้นะครับแล้วดูครับ การแก้เกมของทางด้านวีระชาติครับแกพยายามจะขึ้นบนนะครับโอ้โหตัวเล็กแล้วแก
เหนียวคอเลย
คว้าคอเหนี่ยวคอลงมานี่
นี่ครับถีบสกัด วีระชาติ มิสเตอร์เอ็มนี่เดินวางแข้งขวา นี่ครับดักเข่า
จังหวะนี้ทำได้ดีครับวีระชาติ ต้องเดินเอาคืนแล้วครับมิสเตอร์เอ็มวางแข้งศอกขวาครับ โอ้โหแกทำได้ดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ดักด้วยแข้งแล้วก็ดักด้วยเข่าครับ
อะไรครับวงในมาแล้วเด้งตีขวาครับวีระชาติ เตะขวาคืนมามิสเตอร์เอ็ม พยายามจะเดินเข้าหาครับแต่โดนดักเข่าขวาไป นี่ครับยัดไส้เข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหแกล็อกนี่อยู่เลยครับทางด้านวีระชาติโดนเข่ามาครับ นี่ครับเตะขวาถีบสกัด โยนเข่าเข้ามาครับมิสเตอร์เอ็ม
เอาละครับหาจังหวะกัน ใครจังหวะใครจะดีกว่ากัน คนละทีครับ แต่ดูครับแม่ดูพยายามจะดิ้นให้หลุดครับทางด้านวีระชาติ มิสเตอร์เอ็ม ว่ากันไปเลยครับใครดีใครอยู่แล้วครับอย่างนี้ อ้าวนี่แหละครับพยายาม สลัดได้ไหม โอ้โหกรรมการต้องแยกครับจังหวะอย่างนี้
วีระชาตินี่แกตัวเล็กกว่าก็จริงครับแต่เข้าวงในแล้วแกเกี่ยวคอโอ้โหต่อยหมัด
เอาละครับมีอาการเหมือนกันครับมิสเตอร์เอ็ม
มีงัดศอกมาด้วยครับ อาวุธนี่หลากหลายมากครับทางด้านวีระชาติโดนหมัดไปอีกแล้ว
โอ้ นี่แหละครับเริ่มที่จะเห็นแล้วครับว่าการออกอาวุธของวีระชาตินั้นดูคล่องแคล่วและอาวุธหลากหลายกว่าครับ
มาหมดเลยครับพี่
มิสเตอร์เอ็มนี่พยายามเดินเข้าไปก็โดนตลอดเลยครับ
โอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกนี่แกออกได้เนียนตาจริงๆครับวีระชาติ
ครับ
นี่ครับเด้งตี พยายามจะหักไม่ล้มครับโหมวยตัวเล็กนี่เกี่ยวคอเลยครับดูครับขึ้นบน
โอ้ ใช่ครับแล้วโอ้โหนอกแก ก็ทำได้ดีนะวีระชาติในแกก็ยิ่งทำได้ดีกว่าเก่าอีก
ดูครับโอ้ยต่อยหมัดอีกแล้วครับมิสเตอร์เอ็มหน้าหงายไปเลยครับ
ครับเรียกได้ว่านอกในดีไปหมดแล้วครับตอนนี้หมดยกที่3ครับดูครับมั่นใจเลยครับ โอ้โห หมด3ยกครับเป็นยังไงออสเคโอ
ก็ตอนนี้มาอยู่ที่วีระชาติแล้วครับได้เปรียบ2ช่วงตัว
ขยับขึ้นมาอีกแล้วครับ ก็ยังเหลืออีก2ยกนะสำหรับมิสเตอร์เอ็ม
ต้องแก้เกมแล้วครับ คนนี้นี่ ทิศนะ พี่เลี้ยงเนี่ย
<laughs>
ทิศตี
ทิศตีแม่
พลอยสยาม Petchyindee Academy
ผมนี่ยาวเร็วนะ
<laughs>
<laughs>
ก็เตรียมจะกลับมาเร็วๆนี้แหละครับ
comeback comeback comeback
ก็บวชไป3เดือนพรรษาหนึ่งพอดี
เอาละครับมาว่ากันต่อครับยกที่4ตอนนี้ครับวีระชาติได้เปรียบอยู่2ช่วงตัวครับมุมแดง มิสเตอร์เอ็มต้องทำอะไรสักอย่างตกเป็นรองอยู่ณขณะนี้
พยายามจะเดินเข้าชวนทะเลาะเลยครับมิสเตอร์เอ็มเตะขวา โดนถีบสกัดครับเตะไม่ถึงอีกโดนขวาเลยครับโดนขวาอีกทีต่อยหมัด โอ้โหออกอาวุธได้คล่องมากครับอ้าวมีบวกหมัดกันเหมือนกันครับ นี่ครับเตะขวามาครับมิสเตอร์เอ็ม
เข้าในอีกครั้งครับ
พยายามจะดิ้นครับเพราะว่าวีระชาตินี่แกล็อกคอและอยู่เลย
โอ้โห อันนี้ก็มีอาศัยแท็กติกใช้เชือกช่วยนิดหน่อยนะวีระชาติ อุ้ยดักลูกนี้เข้าไปพยายามจะเอาคืนเหมือนกันครับมิสเตอร์เอ็ม ดูครับแกสู้ ทุกช็อตทุกเม็ดเลยสำหรับวีระชาติ
และจังหวะนี้นี่เททิ้งคามุมไปเลยครับ
ครับ พยายามไม่ปะทะแล้วครับรู้ตัวว่าแม่ที่ผ่านมานี่เรา สะสม ตุนคะแนนไว้ เยอะแล้วครับสำหรับทางด้านวีระชาติ
และชกวงนอกนี่วีระชาติแกดูดีเยอะเลยครับดูดีกว่าเยอะเลย โอ้โหอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่หลากหลายมากครับดูครับ
ครับเดินเข้ามาก็โดนแล้วครับมิสเตอร์เอ็ม
นี่ครับมีหมัดด้วยครับ โอ้โหดูครับแกเลือกต่อยเลย
คือเหมือนกับเห็นแล้วครับเก็บอาวุธไว้ได้หมดแล้วครับตอนนี้สถานการณ์นี้คุมไว้ได้หมดแล้วครับวีระชาติ
มิสเตอร์เอ็มนี่เดินเข้ามาเหมือนกระสอบทรายเคลื่อนที่ครับดูครับ
ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนแล้วครับจังหวะอย่างนี้
พยายามจะตีเข่ามาครับมิสเตอร์เอ็ม นี่ครับวงในก็ตีไม่ค่อยถนัดเลยครับ
ก็ต้องมาดูต่อไปครับ โอกาสของวีระชาตินี่น่าสดใสนะถ้าไม่มีฟ้าถล่มดินทลายแล้วดูจังหวะนี้ครับนิดเดียวครับล้มลงไปเลยครับสำหรับทางด้านมิสเตอร์เอ็ม
คาราวะฮ่องเต้เลยครับ
ก็ต้องมาดู นักชก Petchyindee Academy รายต่อไปที่ใครจะมาเจอกับวีระชาติ
เพราะว่าเขาเจอกันแต่ค่ายนี้แหละ
<laughs> ต้องดู ลิตเติ้ลบอสนะณัฐเดช
ต้องหาคนมาล้างแค้นให้ได้ครับโอ้โหดูจังหวะการแย็บครับ
ครับ
หมัดแม่นด้วยครับทางด้านวีระชาติเนี่ย
แล้วดูครับพยายามแต่แกล็อกแน่นจริงๆครับตัวเล็กกว่าดูครับ
ตัวเล็กล็อกคอตัวใหญ่ซะดิ้นไม่หลุดเลยครับ
โอ้โหใช่ครับดูครับ
มาถึงจุดนี้ต้องบอกว่าวีระชาติแกดูดีเยอะเลยครับ
ก็ใสๆแล้วครับอย่างนี้
มิสเตอร์เอ็มเดินเข้ามาอาวุธก็ไม่มีน้ำหนักแล้ว
นี่แหละครับต้องดูครับเพราะว่า คนเราเนี่ยโอ้โหแล้วพอดูมันคิดอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยนะโอ้มันทำอะไรมันดูติดขัดขัดไปหมดเลยครับสำหรับทางด้านของมิสเตอร์เอ็ม ไอ้มวยได้ใจนี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะ
ครับ
แต่มวยที่กำลังแบบ สถานการณ์ตกเป็นรองยิ่งรีบก็ยิ่งลนลานทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจครับดูครับสีหน้าของลิตเติ้ลโบ๊ท
นี่ครับโอ้โหเครียดเลย
<laughs>
เพราะตอนนี้นี่วีระชาติแกได้เปรียบค่อนข้างจะขาดลอยแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
หลายสิบช่วงตัว ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งครับคนนี้แหละครับวีระชาติ ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุ ออกอาวุธได้หลากหลายมากครับ
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งยกครับจะประมาทไม่ได้นะครับ โดนเข้าไปป๊อกเดียวนี่ร่วงง่ายๆล็อกถล่มมาแล้วหลายครั้งนะครับ มาว่ากันต่อครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายสถานการณ์ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสารภาพไปเรียบร้อยแล้วครับวีระชาตินี่ได้เปรียบมิสเตอร์เอ็มขาดลอยเลยครับตอนนี้
อะไรครับมาดูครับว่ามิสเตอร์เอ็มนี่แกจะมีหมัดเด็ดหรือเปล่าครับเอาเลยครับต่อยหมัดแล้วพยายามดันออกไป เอา
มีล้มให้ท่านรองได้มีโอกาสหน่อย
ให้มีเสียวหน่อยครับพยายามจะเตะโอ้โห
แต่จังหวะนี้เข้าไปดี
แกคืนหนักเหลือเกิน พยายามจะเดิน
โอ้โหแล้วดูครับแม่เขี่ยขาหน้า
นิดเดียว
นิดเดียวล้มเลยครับ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับจังหวะสถานการณ์มวยตกเป็นรองนี่เวลาเข้าไปทำอะไรนี่แบบ คือจะขาดขาดเกินเกินนะ
ต่อยหมัดก็ไม่ถึงอีก ไม่ให้กอดด้วยครับมิสเตอร์เอ็ม
แล้วดูผิดกับฝั่งทางด้านของวีระชาติครับ สบายสบายครับ ไม่กดดันครับ ทำให้เห็นอาวุธของคู่ต่อสู้ที่จะออกมานะครับก็สามารถที่จะตั้งรับ บังเอาไว้ได้ครับ
นี่ครับโอ้โหพยายามจะต่อยหมัดแล้วครับแต่ก็ยังไม่โดนครับ เพราะตัวเองนี่ไม่ใช่มวยหมัดธรรมชาติ โอ้โห กลายเป็นวีระชาติครับที่ต่อยแม่นกว่า
ครับ คือแกเห็นแล้วล่ะครับแม่ ก็ต้องสู้จนถึงที่สุดแล้วครับสำหรับมิสเตอร์เอ็ม ก็พยายามบอกแม่พอได้แล้ว
ก็มาถึงจุดนี้นี่วีระชาตินี่มีโอกาสชนะ อีกคนหนึ่งของ Petchyindee Academy สูงเลย
ครับผม
โอ้โหโดนหมัดไปครับแต่ก็ไม่สะเทือนแล้วครับเพราะว่าพลังกำปั้นของมิสเตอร์เอ็มนี่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันเบาไปแล้วครับเบาเหมือนปุยนุ่นไปแล้วตอนนี้แล้วดูครับ
คนอยู่บนได้เปรียบนะพี่นะ
ก็ยิ่งชกก็ยิ่งมั่นใจนะครับอย่างนี้
แตะมือเลยครับ ไม่น่ามีปัญหาครับคู่นี้
ครับ
ก็รอ ระฆังยกสุดท้ายดังอย่างเดียว
ครับ
จังหวะเข้าออกนี่ถือว่าคล่องมากครับทางด้านวีระชาติเนี่ย เป็นมวยจังหวะ2ที่เข้าออกรวดเร็วแล้วก็เข่าก็ได้ครับ อาวุธมวยหลากหลาย เชิงชกฉลาดเลยครับ
ครับ
ดูครับ
โดนเหมือนกันครับ
โอ้โห
แม่หมัดแกนี่แม่นจริงๆครับวีระชาติ
ถือว่าต่อยหมัดได้แม่นกว่ามิสเตอร์เอ็มเห็นเลยครับ
ครับผมแล้วก็ระฆังยกสุดท้ายก็ดังขึ้นแล้วครับ ถือว่าโชว์ฟอร์มได้แจ่มครับวันนี้สำหรับวีระชาติ ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุครับ กรรมการธนงพุ่มพานิชครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ แล้วก็หันมาชูมือให้กับทางด้านของวีระชาติ ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมิสเตอร์เอ็ม Petchyindee Academy ไปนะครับ แล้ววันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ